แหละอ่ะอีก5วิบาโลจะมาแล้วนะครับ4 3 2 1มาแล้วและของที่ลุงบาโรเอามาขายในวันนี้นั่นก็คือ จะเป็นอย่างที่เราเดาไว้หรือเปล่านะนั่นก็คือ skin Sentinel นั่นเอง
Why, hello.
Nani?
<laughs> โอ้ my god มันไม่ใช่ที่เราคิดไว้อะเราเดาไว้ว่ามันเหมือนจะใช่แต่มันไม่ใช่ว่ะไหนใครบอกว่าภาพหลุด <laughs> สรุปเรามโนไปเองเหรอว่าเป็น skin Sentinel สรุปว่าไม่ใช่นะครับของใหม่ในวันนี้นะครับเป็น skin ของ Nikana นะครับ Nikana Elixis Skin นะครับหรือว่า skin ขึ้นสนิมของ Nikana นั่นเองนะฮะซึ่งต้องบอกเลยว่า ขึ้นชื่อว่า skin Elixis นะครับไม่ทำให้ผิดหวังนะฮะโคตรเหี้ย โอ้สภาพคือแย่มาก โอ้โห ลวดลายอะไรคือมันไม่ได้เลยคืออลิซิสเนี่ยลุงมีอะไรที่แบบเขาเรียกว่าไงนะเป็นอะไรที่รู้สึกอคติกับมันมากอ่ะมันแบบ skin หน้าตาเดิมแต่เพิ่มเติมคือลายก็ไม่ได้สวยอะไรเลยอ่ะ แล้วเป็นของ Nikana โคตรเหี้ย ของใหม่สัปดาห์นี้บาโรคือแบบว่าโอ้ my god เกลือจัดๆนะครับบอกเลยว่าโคตรเกลือนะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ใครที่แบบว่าเฮ้ยของใหม่เป็นยังไงนะฮะบอกตรงนี้เลยครับเกลือสุดๆนะแต่ถามว่าซื้อไหมนะฮะก็ ต้องซื้อนะ สำหรับลุงนะต้องซื้อเพราะว่าซื้อมาแบบให้มันสะสมไว้ให้รู้ว่ามีนะแต่ว่าถ้าเป็นผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นเก่าบางคนที่มันมีจำกัดจำนวนของ ducat ที่ต้องใช้ว่าแบบเฮ้ยผม ducat มีแค่นี้ผมซื้อดีไหมนะลุงบอกเลยว่า อย่าได้ซื้อเด็ดขาด skin ไม่สวยแล้วก็แพงด้วยนะไม่สมราคาเลยนะแต่ก็ถ้าใครแบบ ducat เหลือจะซื้อตามสบายนะครับมันเป็นสิทธิ์ของคุณนะฮะ อ่ะโอเคของใหม่ในรอบนี้เกลือไปแล้วนะครับมาดูของเก่าดีกว่าที่วาโลเอาวนกลับมาขายในสัปดาห์นี้นะครับว่ามีอะไรบ้างที่น่าซื้อสำหรับผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นเก่าบางคนที่แบบอาจจะยังมีไม่ครบนะฮะอันแรกเลย Voltaic Strike นะครับ ซื้อถ้าใครยังไม่มีซื้อมันคือ mod ที่ต้องมีและต้องใช้นะฮะมี drop ในเกมไหมไม่แน่ใจแต่ว่าซื้อเถอะง่ายกว่าไปฟาร์มหาเองเยอะนะครับอันนี้ต้องซื้อนะฮะ ใบต่อมาโจนะครับ เช่นกันนะฮะอันนี้อาจจะได้ใช้บ้างแต่ได้ใช้แน่นอนนะครับซื้อนะฮะต้องซื้อต้องมี อันต่อมา Prime Slip Magazine อันนี้ลุงให้เป็น choice แล้วกันถ้ามี ducat เหลืออยากให้ซื้อไว้เผื่อได้ใช้แต่ถ้า ducat จะมีจำกัดจำเคียอยู่ก็ข้ามไปก่อนได้นะครับสำหรับ mod ใบนี้นะ อันต่อมา Prime Expel Infested นะครับ ซื้อ ได้ใช้แน่นอนนะครับ ยิง Infested แรงขึ้น mod เผ่า Infested mod เผ่า Prime อ่ะคือถ้าใบไหนยังไม่มีอ่ะแนะนำว่าซื้อเหอะถ้ามี ducat นะ เพราะว่าในบิวลุงแมวได้ใช้แน่นอนนะครับ ถ้าอยากจะยิง Infested แรงๆ ยังไงก็ต้องมีนะฮะ อันต่อมา Prisma Jet Sentinel Wing เป็นของตกแต่ง Sentinel นะฮะ อันนี้แล้วแต่เลยนะครับ ความชอบถ้ารู้คิดว่าสวยก็ซื้อ ถ้าเกิดคิดว่าเฉยๆก็ผ่านไปนะฮะ Prisma Tetra นะครับ เป็นอาวุธปืน Prisma นะครับ ราคา 400 ducat นะครับ ก็ไม่ได้แพงมากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้า ducat ยังไม่มีไม่เยอะเท่าไหร่ก็อาจจะข้ามไปก่อนก็แต่ว่าถ้ามี ducat เหลือลุงแนะนำว่าควรจะ ซื้อนะเพื่อเอามาเก็บ MR นะ แต่ว่าในแง่ของการใช้งานก็อาจจะไม่เท่าไหร่เพราะว่าเรามีเวอร์ชันที่ดีกว่าแล้วก็คือ Tenet Tetra นะ แต่ก็ไม่เท่าไหร่ทั้งคู่แหละ อันต่อมานะเป็นท่ายืนของลุงบาโรนะครับ อันนี้1 ล้านเครดิตอะคือคิดว่าหลายๆคนน่าจะมีอยู่แล้วนะ ถ้าใครมีตังก็อย่าลืมซื้อนะ เพราะว่ามันเป็นท่ายืนที่แบบซื้อไปแล้วก็อยู่ยาวนะ เอามาใช้แบบยืนแบบเท่ๆอย่างนี้ได้ ยืนท่าเดียวกับลุงบาโรนะ เป็น emote นะครับ โอเค อันต่อมาเป็น beacon เรียกสนุก้านะครับ ใครที่แบบว่ายังไม่มีปืนดีตรอนธรรมดาแล้วอยากจะฟาร์มหานะ แล้วแบบสนุก้าไม่มาหาผมเลยทำยังไงดีนะ วิธีก็คือให้หาเพื่อนที่ยังไม่มีเหมือนกันนะ แล้วก็ช่วยกันแลก beacon นี้แล้วก็ไปแชร์กันนะ ก็คือ 4 คนใช่ไหมคนละดอกก็ผลัดกันเปิดนะ เชื่อว่า 4 รอบน่าจะได้ครบนะ ถ้าไม่ดวงจู่เกินไป ถ้าดวงจู่ก็อาจจะ 8 รอบอาจจะได้อยู่นะครับ อันต่อมา Prime Morphic Transformer นะครับ ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่ซื้อครับเพราะฉะนั้นใบนี้นะฮะ ซื้อนะครับ เพราะว่าเป็น mod เพิ่ม strength ใบเดียวที่เป็น mod Prime แล้วก็เพิ่มเยอะสุดแล้วสำหรับ mod ไอ้สำหรับArchwing นะฮะ โอเค อันต่อมา Quanta Ufius Skin อันนี้ย้ำนะเป็น skin นะไม่ใช่ตัวอาวุธนะ เพราะฉะนั้นอันนี้แล้วแต่เลย ถ้าเกิดว่าชอบก็ซื้อ แต่ถ้าเกิดเฉยๆก็ข้ามไปก็ได้ เพราะว่าหน้าตา skin เวลาไปใส่ในอาวุธอะมันก็หน้าตาเหมือนกันแค่เปลี่ยนลายเฉยๆนะมันได้มีอะไรผิดแปลกไปจากเดิมเลย อันต่อมาเป็น Viper Wave นะครับ ปืนยิง แม็กอะใครเคยแบบจัดบอร์ดที่โรงเรียนไหมก็ อารมณ์เดียวกันอะความแรงก็ไม่ต่างจากไอ้ปืนยิงแม็กอะ ก็คือถ้าใครอยากได้ก็ซื้อไปแล้วก็เอาไปเก็บ MR นะ แต่ถ้าเกิดจะไปบิวใช้นี่ลุงไม่แนะนำเด็ดขาดนะ แต่ว่าถ้าเกิดแบบมี ducat เหลือก็อยากจะให้ซื้อไปนะ เอาไปเก็บ MR นะครับ แล้วก็พอเวลตันแล้วก็โยนเข้าคลังยาวๆเลย อันต่อมาเป็นผ้าคลุมชื่อว่า Domus Sirena นะ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะ แต่ราคาแพงเหี้ยๆ600 ducat อ่ะ คือเอาจริงๆถ้าความสวยได้แค่นี้แล้ว600 ducat อ่ะส่วนตัวลุงไม่แนะนำให้ซื้อนะ มันแบบเกินเบอร์เกินไปนะ ปล่อยมันผ่านมันไปดีกว่า อันต่อมาเป็นแว่น KT Atmos นะครับ Oculus เป็นแว่นแบบไซคลอปอ่ะคือใครจะไปคอสเพย์เป็นไซคลอปจากใน X-Men ก็ได้นะ แต่ราคาก็แอบแรงนะ525 ducat นะ แต่ว่าสำหรับลุงส่วนตัวถือว่าสวยเนี่ยไปแต่งแบบคอสเพย์ให้ Operator Drifter ได้อยู่ อันต่อมาเป็นกระหล่ำ ACR5 นะครับ ก็จะ drop อาวุธในตำนานนะฮะวาสโตนะครับผม ถ้าใครแบบเป็น ชื่นชอบปืนกระบอกนี้เป็นทุนเดิมอยู่แล้วก็สามารถที่จะแลกกระหล่ำนี้ไปแชร์เพื่อนเพื่อเปิดหาวาสโตได้นะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือระดับ rare มันจะ drop ปืนไม่ใช่ปืน ชิ้นส่วนของอาร์ควาสโตด้วยเพื่อเอาไป craft เป็นวาสโต2กระบอกนะผมมี2วาสโต double วาสโตทีนี้ละมึงมันเลย วาสโตเดียวก็โหดแล้วนะฮะถ้า2วาสโตนี่คือโหดเข้าโหดกว่าเดิมไปอีก2เท่านะฮะ โอเค อันต่อมานะครับเป็นเซต ชุดเกราะนะครับ ชื่อว่า Prisma Avia นะครับ ก็จะเป็นไปตามนี้เลยนะฮะ ก็นี่นะอันนี้คือเกาะอกนะฮะ อันนี้คือเกาะไหล่เป็นคล้ายๆปีกนกนะแล้วก็เกาะขาเช่นกันนะครับ สนนราคาทั้งเซตอยู่ที่ เท่าไหร่วะ ประมาณ 700 ducat ได้นะครับ ก็ถ้าใครชอบก็ซื้อได้นะ มันก็ไม่ได้แพงมากเท่าไหร่ แล้วก็มาเป็น skin ของยานแมนทิสนะครับแมนทิสไซโดเนีย skin นะ อันนี้ถ้าชอบก็ซื้อได้ ราคาก็แอบแพงอยู่แต่ว่าสวยก็ซื้อไป <laughs> อาริซิ skin อีกอันหนึ่งนะฮะพาราซิสิตนะครับ ดาบปราบเซนเทียน อันนี้ก็นะเหมือนกับ Nikana เลย หน้าตาเหมือนกันเพิ่มเติมก็คือมีลวดลายแบบขึ้นสนิมขึ้นมาเฉยๆก็ ยังไงก็อย่างนั้นตามนั้นเลย อ่ะแล้วก็มาเป็นในส่วนของ Plex Card นะครับ ใครอยากสะสมก็ซื้อได้ราคาไม่ได้แพงมากเท่าไหร่นะ แต่ก็ไม่มีประโยชน์อะไรนอกจากเอาไปแต่งยานนะ แล้วก็เป็นตุ๊กตาของโวมนะโวมฟลูป150 ducat นะครับก็เอาไปประดับยานได้เผื่อใครที่ยังไม่มีนะ แล้วก็เป็น skin ของบารุกอิมมอร์ทัลนะ ราคาแอบแพงอยู่แต่ว่าไปแต่งดีๆก็มันก็สวยนะ มีคนเอาไปแต่งแล้วมันก็สวยอยู่แต่ส่วนตัวลุงว่าไปใส่เป็นเทโนเจนสวยกว่าเยอะนะ แล้วก็เป็น กีเทียลักซ์ pedestal อันนี้เป็นของแต่งยานนะเอาคล้ายๆแบบเป็นแท่งเอาไว้วาง เป็นแท่นเอาไว้วางถ้วยรางวัลได้นะ150 ducat ต่อชิ้นก็แล้วแต่เลย ถ้าคิดว่ามันคุ้มราคาก็ซื้อไปนะ แล้วก็มาเป็นชุดเกราะของน้องแมวนะครับ ไวซ่าใช่ไหมเวียซ่าหรือไวซ่าหรือวิซ่าสักอย่างหนึ่ง Day of the Dead Kawat Armor นะครับก็จะเป็นเนี่ยเป็นชุดเกราะแม่มด แล้วก็มี ลวดลายกะโหลกติดอยู่นะ ราคา400 ducat นะครับ อันนี้ถ้าไม่ซื้อตอนนี้เนี่ยอีกทีหนึ่งก็คือต้องรอนู่นน่ะ ปีหน้าเลยนะบาโลถึงจะเอามากลับมาขายเพราะฉะนั้นใครที่มี ducat แล้วอยากสะสมไว้เป็น Exclusive ก็ อย่าลืมซื้อนะครับผม แล้วก็มาเป็นในส่วนของ Dark Sword เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ รอบที่แล้วมันก็มาขายเปล่าวะ Dark Sword Day of the Dead Skin เนี่ย ใช่ไหมเหมือนมันทั้งหมดเนี่ยเดรสก็เหมือนกันเนี่ย อันนี้คือเหมือนมาขายหมดเลยอะ่ะ ก็ตามนั้นแล้วกันเอาเป็นว่าไอ้ Day of the Dead เนี่ยถ้าใครแบบว่ามี ducat เหลือแล้วแบบอยากสะสมไว้ครบนะก็ซื้อไว้นะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ซื้อตอนนี้ก็รออีกทีปีหน้านะครับ รวมไปถึงไอ้นี่ด้วยคลิปอินมาเบลลี่เป็น ชื่ออะไรนะแกรนเดลในธีมฮาโลวีนนะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับ ทุกครั้งที่บาโรมาก็จะเอา2ชิ้นนี้มาขายก็คือ Quest in a Lost นะครับผมกับ Ephemera f a r p a r นะครับ ถ้าใครยังไม่มีก็สามารถแลกซื้อได้นะครับ จบจ้า สำหรับสัปดาห์นี้นะของใหม่นี่คือโคตรพ่อโคตรแม่เกลือนะส่วนของเก่าเนี่ยโอเคนะก็มี mod 2ใบนี้ได้ใช้อันนี้ด้วยอันนี้ก็ด้วยนะ mod ดีหมดเลยยกเว้นอันนี้ที่แบบอ่ะแล้วแต่ละกัน ของมาให้เก็บเวลก็มี2ชิ้นนะ Viper Blade กับ Prisma Tetra ส่วนของประดับก็มีเนี่ยอันนี้ชุดเกราะที่เท่อยู่กับแว่น Oculus นะครับที่เหลือก็เฉยๆแล้วไม่ค่อยเท่าไหร่นะก็ ส่วนตัวลุงก็ถือว่ารอบนี้ก็ พอใช้ได้ไม่ได้ดีมากเท่าไหร่แต่ก็ไม่แย่นะ อ่ะโอเคสำหรับในส่วนของ Barokiteer ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่า skin Nikana ที่เราซื้อมาจากลุงบาโรนะครับ มันจะสวยหรือเปล่านะแต่อย่างที่บอกไปนะอย่าไปคาดหวังอะไรกับ Elixis Skin เยอะนะ หน้าตาเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือ อะไรวะเพื่อน add มา
Operator, messages have arrived in your inbox.
เฮ้ยสกาเลตเอ้ยเดี๋ยวนี้มันอย่างนี้ได้เหรอวะแบบสามารถกด F เพื่อรับเพื่อนได้เลยสกาเลตเพื่อน add มาลุงรับเพื่อนแล้วนะโอเคเรียบร้อยดีไม่ต้องไปเปิดหน้าจอตรงนั้นได้ โอเคไปที่ในส่วนของอาวุธเดี๋ยวนะลุงกลับมาเป็นตัวละครนี้ก่อน โอเคแล้วก็เก็บเชดูไป แล้วก็มาดูที่ Nikana ลุงคิดว่าน่าจะได้ทุกชิ้นนะที่สามารถเอามาใส่แต่ว่าต้องเป็น Nikana มือเดียวนะลุงลองกับสเกียติแล้วกัน ว่าใส่ได้เลยสเกียติ skin Nikana Elixis skin เฮ้ยบดได้กะ เฮ้ยไม่ได้ว่ะแม่งใช้ได้แค่กับ Nikana อย่างเดียวแล้ว Dragon Nikana ได้ไหม Dragon Nikana ดูเลยลุงว่าไม่ได้แน่นอน ชี้ไม่ได้จริงว่ะสรุปคือได้แค่ Nikana กับ Nikana Prime งั้นลอง Nikana Prime ก่อน Nikana Prime Nikana Prime นี่ไงได้ โอ้โหอย่างเคี้ยเลย Reset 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 นั่นไหนวะ default color โอเค อันนี้เนาะ แล้วก็ attachment ก็ต้อง default ด้วย ถูกไหมเฮ้ยสุกาต้าเทโนคอนที่เอาออกไปก่อน อันนี้เป็น Nikana Prime สุกาต้าอ๋อนี่เป็นคู่ตัวมันเลย โอเค อันนี้คือ Elixis Skin เนาะ อ่ะเดี๋ยวลอง Random Color ดูดีกว่าว่าเป็นยังไงนะเริ่มจากไอ้ฝักดาบกัน Random Color ชึบ ดูไม่ค่อยออกว่ะ
Where in
อ่ะดูตรงมุมนี้น่าจะได้อยู่
drink the Kabuchi? You are
สีมันก็สดอยู่นะเอ้ยรู้ว่ามันก็ไม่แย่นะเว้ย สีมันก็สดดี แต่ประเด็นก็คือ Nikana มันมีหลาย skin ที่มันดูสวยกว่านี้เยอะเลยแล้วมันก็ใหญ่กว่าด้วย ถึงแม้ว่ามันจะแต่งมาแล้วดูว่าโอก็โอเคอยู่แต่ว่าก็ ยังไม่เท่าไหร่ว่ะ ประมาณนี้นะครับ กลับไปเป็น default แล้วก็ถ้าเป็นอันนี้ธรรมดาก็ random color ก็จะเป็นในส่วนของตัวดาบกับฝักดาบเนาะไอ้กับด้ามดาบ สีมันสดนะมันใช้ได้เลยแหละก็ไม่แย่ถือว่าปรามาสไว้แล้ว คืนเขาพูดแล้วกันว่าโอเคมันก็สวยอยู่แต่ว่า ลุงเชื่อว่ามันมี skin อื่นที่ดูดีกว่านี้นะแบบที่ลุงมีแล้วกันลองเทียบดูนะทีละอันเลย แด็กเนี่ยโอ้โหโคตรเฟี้ยวโคตรเท่เลทอ เนี่ยเห็นไหมเจมินายอย่างเงี้ย ของแอชอย่างเงี้ยโคตรเท่ เนี่ย ยิ่งโอ้โหเนี่ยที่ได้มาจากเทโนเจนนี่คือมีแต่อันเท่ๆอ่ะ เนี่ย ดูดิ โคตรเท่นี่ไมตรานี่ก็เท่ เนี่ย มีที่แบบเท่กว่าอลิซิสเยอะ ฉะนั้นก็นั่นแหละมันก็สำหรับลุงก็ยังถือว่าไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่สำหรับในส่วนของ skin อลิซิสนิกาน่านะครับแต่ว่าถ้ามีไว้เอามาแต่งสวยๆก็ได้นะครับสำหรับคนที่แบบอาจจะยังไม่ได้มีทุนหนาอะไรเงี้ยก็เอามาใช้ไปพลางๆก่อนนะครับ อ่ะโอเค จบแล้วสำหรับบาโรในรอบนี้นะครับไม่มีอะไรแล้วมั้งใช่ไหมเฮ้ย